สีเขียวนะคะพี่โป๊ปขาหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ่ะฝั่งนี้ค่ะพี่ป๊อปมาฝั่งนี้ค่ะ
โป๊ะต้องพี่นิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอ้นานๆเจอที
ไม่หรอกมันก็ไม่ได้มีงานไงก็เลยแบบว่า
พี่โป๊ป
อ๋อครับ
อ่ะพี่โป๊ปค่ะไปไหนบ้างคะพี่โป๊ปค่ะหายหน้าหายตาไปไหนบ้างคะไม่ได้เจอนานเลย
อ่ะพี่ป๊อป ไม่เจอหน้านักข่าวกันหลายปี
ไม่ ไม่ได้หายไปไหนเลยครับก็อยู่บ้านก็ทำอะไรงานอดิเรกของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับก็ใช้ชีวิตปกติครับ
คือเราตั้งใจว่าจะแบบ ไม่ออกอีเวนต์หรือยังไงพี่โป๊ป
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอช่วงโควิด แล้วพอพ้นโควิดมาเนี่ยเราก็ไม่ได้มีงานอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะมีติดต่อเข้ามาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าบางทีงานก็อาจจะไม่ได้ตรงกับเราแค่นั้นเราก็เลยไม่ได้รับแค่นั้นเองครับ
งานอดิเรกที่พี่โป๊ปว่าคืออะไรบ้างที่พี่โป๊ปทำแบบประจำประจำอ่ะพี่โป๊ป
ผมก็จะ ออกกำลังกายแล้วก็ สร้าง ดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับสร้าง ส่วนตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับไม่
ต่อเติมบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่อะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็มีแบบ เนี่ยอย่างพรหมลิขิตก็เพิ่งปิดไปก็ถ่ายพรหมลิขิตตลอดอะไรเงี้ยครับก็มันก็เลย หลังจากที่ปิดกล้องไปก็เลยอยู่บ้านพัก ไปเที่ยวบ้างอยู่กับครอบครัวบ้างแล้วก็ออกกำลังกายตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นฟิตเนสก็คือให้เวลากับตัวเองอยู่แบบสงบสงบอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
ถือว่าพักผ่อนไหมคะพี่โป๊ป
อะไรนะครับ
ถือว่าพักผ่อนไหมอ่ะ
ถือว่าพักผ่อนมากใช่
ชาร์จแบตชาร์จแบต
ชาร์จแบตใช่ครับก็
แต่เราก็ทำงานหนักเหมือนกันนะผมว่าละครเรื่องนี้คือหนักหน่วงสำหรับเราเหมือนกันในการถ่าย
เออหนักมากเอาจริงๆเหนื่อยแล้วก็ ตั้งแต่ทำงานมาก็ผมว่าเรื่องเนี้ยหนักสุด ในการทำงานเพราะว่า เหนื่อยทั้งด้านของร่างกายแล้วก็ในด้านของความคิดเพราะตัวละครมันเยอะแล้วก็ แล้วทำงานยากคือเวลาถ่ายแต่ละทีนี่ ถ่ายแล้วถ่ายอีกอะมันนานมันเยอะเวลาหยุดก็เลยรู้สึกสบายแบบว่าได้พักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
คืองานมันต้องละเอียดขนาดนั้นเลยพี่ผมมันต้องถ่ายซ้ำถ่ายอีกว่า
ใช่ต้องละเอียดไม่งั้นแฝดออกมามันจะไม่เนียนนะครับอือฮึมันจะไม่มีความเป็นตัวละคร
ตัว
เล่นเป็นสามตัวใช่ก็เล่นเล่นเป็นพี่หมื่นในภาคแรกแล้วก็เป็นลูกลูกฤทธิ์กับเรืองอีกสองคนใช่ครับ
ได้เป็นสามตัว มันก็
character ก็ต้องมีสาม character ไปเลย
การก็ตัด
สาม character ใช่แต่ใกล้เคียง มันยากตรงที่ว่าcharacter มันใกล้เคียงกันในสามตัวก็คือ อย่างแฝด บางประเภทก็จะร้ายคนหนึ่งดีคนหนึ่งใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือ พ่อลูกอีกสองคนคือก็เป็นคนดีทั้งหมดแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดีอย่างเงี้ยซึ่งจะทำยังไงให้ต่างไปในความต่างนิดๆของสามตัวเนี่ยครับ
ต้องโทนเสียงด้วยไหมครับพี่โป๊ป
โทนเสียงก็เปลี่ยนอยู่แล้วฮะโทนเสียงก็เปลี่ยน ระบบความคิดหรือแม้แต่ สมาธิในการเข้าฉากก็ไม่เหมือนกันอือฮึ
มีสับสนบ้างไหมพี่ตอนเล่นจริง
แต่พอเวลาเล่นจริงไม่สับสนมากนะแต่แค่ว่า ไอตัวเราอะชอบไม่ชอบนะมีคือไม่อยากไม่ชอบตัวเนี้ยคือมันอินกับตัวเนี้ยอันเนี้ยมี
มี
แต่ว่าไม่สับสนว่าเป็นตัวนี้เล่นยังไงเป็นตอนนั้นเล่นไงไม่มีอันนี้คือ 100% ในการทำงาน
อินเอายากไหมตัวเราอินเอาตัวละครแต่ละตัวยากไหมกว่าจะ
อะไรนะครับ ไม่ยากไม่ยากแต่มีแค่ความเนี้ยความว่า ไม่ชอบอ่ะไม่อยากเล่นอ่ะไม่อยากเล่นตัวเนี้ยมันเหมือนเราอินกับตัวนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วมันเหมือนแบบ มันแบบไม่สนุกอย่างเงี้ยไม่สนุกดีกว่ามันไม่สนุกแต่ก็ต้องเล่นก็จัดการด้วยการมีสมาธิมากมากๆสมาธิสำคัญในการทำงาน
แล้วเราจะต้องจัดการยังไงอ่ะ
ก็พอมีสมาธิปุ๊บไอ้ความชอบไม่ชอบมันก็ตัดไปได้เงี้ยมันก็เข้าไป ในฉากนั้นได้โดยแบบก็เป็นตัวละครตัวนั้นแต่ว่าก่อนที่จะเข้าหรือว่าเวลาอ่านบทเตรียมที่จะไปทำงานอะไม่ชอบ ว่า
มันยากถึงขั้นที่โป๊ปไม่อยากเล่นแฝดเลยใช่ไหมคะ
มีนะมีความ ยากไม่เล่นอีกแล้ว
ไม่เล่นอีกแล้ว
ใช่ไม่เล่นอีกแล้ว
พี่ปวารณาตัวขนาดนั้นเลยเหรอโป๊ปไม่เล่นเลยนะ
ใช่ไม่เล่นอีกแล้วบอกเลย ไม่เล่นแฝดอีกแล้ว
เออแล้วไม่ได้คุยกันเรื่อง
เบลเคยเล่น3ตัวเหรอ
เคยเล่นสองตัว
อ๋อเขาไม่ได้ปรึกษานะเพราะว่าผมว่าการทำงานก็คือ มันเหมือนเราเป็นศิลปินน่ะเราก็ ทางใครทางมันอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจในการทำงานแบบนี้เราก็ ผมจะไม่ค่อยปรึกษานักแสดงเท่าไหร่แต่แค่ว่า ถ้าทำงานร่วมกันแล้วก็คือแค่โต้ตอบกับเขาด้วยความแบบจริงใจแค่นั้นประมาณนั้น
อินในบทของตัวละครตัวนั้นไป
แต่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้คือแฝดเรื่องสุดท้ายแล้ว
ใช่
เรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายแน่นอนครับผม
แน่นอน
อ่า
ไม่ต้องติดต่อแล้วครับ
ไม่ถ้าเกิดว่าออกมาดีแล้วทุกคนอยากเห็นโป๊ป
แต่สองก็ไม่เล่น
ถ้าเกิดคนอยากเห็นโป๊ปเล่นแฝดอีกอะไรเงี้ย
จริง ก็ไม่ก็ดูย้อนหลังดู
อ่า
เรื่องนี้เอาแล้วกัน
เพราะอย่างบางคนเขาบอกว่าเล่นแฝดจะท้าทายอะไรอย่างนี้
ก็เล่นแล้วเล่นให้
เล่น
เล่น
เห็นแล้ว
แล้ว
แล้วเล่น
ใช่
ได้ท้าทายแล้ว
แล้ว
เล่นท้าทายแล้วเดี๋ยวดูเอาแล้วกันว่าได้ผ่านไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่โป๊ป
อ่า
ก็ให้คนดูตัดสิน
หลังจากนี้ก็เตรียมพร้อมรับงานรัวๆเลยใช่ไหมหลังจากเนี้ยกระแสมันต้องมาแน่
เอากระแสต้องมาแน่นอน
ไม่อะผม ไม่ได้คิดเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เชื่อว่า ข้างหน้ามันจะต้องเป็นอย่างจะดังหรือจะประสบความสำเร็จหรือจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยผมก็ทำแค่ปัจจุบันไป
อืม
วันนั้นตอนที่บุพเพ มีชื่อเสียงมากในตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน
อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เกินคาดเลยครับ
แฟนคลับยังคงเหนียวแน่นแล้วก็ตามมาตลอดพี่โป๊ปขายอยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหมคะที่เขายังรักพี่โป๊ปอยู่เสมอ
เออแฟนคลับเรายังเหนียวแน่น
<laughs> ก็ ผมก็ต้องขอบคุณเขาแหละครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเท่าไหร่ก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นความแบบ คิดถึงกันมากกว่าที่แบบไม่ได้เจอกันนานแล้วก็อยากเห็นเราอยากเห็นงานเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็
โป๊สื่อสารกับแฟนๆยังไงคะในช่วงที่เราอาจจะไม่ได้ออกหน้าสื่ออะไรเงี้ย
ไม่ได้สื่อสารเลยครับ
แรงมาก
ใช่ไม่ได้สื่อสารจริงๆไม่ได้สื่อสาร
แล้วเขา
ได้ดูนี่เยอะได้ดู
โอเคฮะ
แล้วแบบว่าอยากเขาเรียกร้องไหมคะเขาอยากให้เขาอัปเดต
ๆเล่นโซเชียลมากขึ้น
อ๋อ
เออดูโซเชียลอะไรเงี้ย
ก็ได้ยินข่าวมาตลอดแหละครับ
แต่ก็
แต่เรา ก็เป็นตัวเราแบบนี้แหละครับ
อ่า
ก็ ก็พยายามแบบเวลาที่เจอเขาหรือว่าเวลาที่เราไปเจอตามงานหรือตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะดูแลแล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆกับเขาได้มากที่สุดแต่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ทำงานเวลาที่เราอยู่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้ เราก็เป็นตัวของเราเองเราก็อยู่ในที่ของเราอะไรเงี้ยไม่ได้
TikTok มา TikTok มาแรงไหมพี่โป๊ปเล่น TikTok ไหมคะ
เล่น TikTok ครับไม่เล่น TikTok เอาตรงนี้เลยเหรอ
เออ <laughs>
ก็ได้นะขอเล่นละ ไม่อ่ะไม่เล่น
ไม่เล่นโซเชียลเลย
ก็คง
นานๆอัปเดต IG ทีนึง
ใช่ไม่ค่อยได้เล่นเลย
เออ
ก็นานๆทีที่จะอัปเดต
คุณพี่ไม่เล่นโซเชียลเลยหรือว่าอาจจะ
เล่นบ้างก็เล่นเล่น IG ครับกับ
เออ
Facebook ของผมใช่ครับ
ได้อ่าน direct message บ้างไหมฮะแบบแฟนคลับเรียกร้องมาเดี๋ยวเอออยากเห็นอยาก
อืมก็มีอ่านบ้างครับก็มีเข้าไปบ้างก็บางทีก็อ่านไม่ครบหรอกมันเยอะอะครับ
แต่หลังจากนี้ก็จะได้เห็นพี่โป๊ปบ่อยขึ้นแล้วเนาะ
บ่อยขึ้นหลังจากคุณพี่ออนแล้ว
เอออยากขึ้น เออ
สัญญาหน่อย
หวังว่าไหมคะ
เออออกหน้า
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าจริงๆระหว่างการทำงานก็มีคนติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้างานมันไม่ตรงกับ ความที่เราทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้รับอย่างเงี้ยก็ตอบไม่ได้ครับก็แล้วแต่
ก็แสดง ต้องดูว่างานมันตรงกับบุคลิกหรือเปล่า
ใช่ก็คือถ้างานเหมาะสมกับเราเราก็รับหมดแหละครับครับ
โอเค
ขอบคุณครับพี่โป๊ป